สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ โอ้ก็ หายไป1วันนะครับไปทำธุระกับคุณนา ก็ ไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับมาวันนี้นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ เวลาบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การเมือง ของประเทศไทยนะครับวันนี้พฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม 2552 ครับเวลา บ่าย 3:52 น.ครับ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำสั่ง ยุบพรรคไทยรักษาชาติเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้เองเลย นี่ฮะเรามาดู Twitter ของไทยรักษาชาติล่าสุดแล้วครับ มาดูความเห็นกันเลยนะครับเรายังไม่ต้องไปดูเนื้อข่าวนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะดูเนื้อข่าวกันสักหน่อย ก็โอ้โหนี่ฮะไทยรักษาชาติ ดูข้อมูลที่เห็นในทวิตเด็กเดี๋ยวนี้นะครับมาเป็นสายน้ำเลยครับ มาเป็นสายน้ำเลย มาเป็นสายน้ำครับยุบพรรค ยังไม่ต้องอ่าน มาดูความเห็นก่อนครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆฮะมาดูความเห็นใน Twitter ก่อนเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ซื้อหวยทำไมไม่แม่นอย่างนี้บ้าง สถานีถัดไปพรรคต่างๆพยายามจะต้องแย่งฐานเสียงมาให้ได้ สื่อใจร้ายแค่ไหนกล้าถามปรีชาพลรู้สึกไงตอนนี้ ว่างๆยุบพรรคประชารัฐด้วยนะ จตุรนหมด <laughs> อาชีพจะทำมาหาแดกอะไร จากใจประชาชนอย่างกูสิ้นหวังแล้วไม่อยากทำเลย จงจารึกไว้ว่าตลอด10 กว่าปีกลุ่มบุคคลไม่กี่คนช่วยตัดทอน ช่วยขจัดขวางการทำลายเติบโตประชาธิปไตย นี่ดูครับอ๋อนี่อาจารย์คนนี้เลยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญ อาจารย์นครินทร์ คนนี้ฮะผู้เชี่ยวชาญ2475เราย้อนกลับไป เวลานิดนะครับเพื่อนๆขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ชีพธรรมคำวิเศษนะครับผมเป็นอาจารย์สอนโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ สนใจ ผมต้องการบันทึกประวัติศาสตร์การเมืองผ่าน Twitter ไว้ในครั้งนี้เลยครับ ก็ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเสียใจนะครับ เราก็อ๋อมีดูสดอยู่แล้วครับตอนนี้ ดูสดช่องไหนครับผมดู Twitter เลย มาไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็เข้ามาดูความเห็นกัน ปิดเสียงนิดครับ โอเคยุบแล้วครับยุบแล้ว ก็ซื้อหวยก็ถูกกันเป็นแถวเลยฮะ มาดูนี้ดีกว่านะครับดูความเห็น เพื่อนๆเรามาดูความเห็นในทวิตโทษฮะ เพื่อนๆครับเรามาดูความเห็นใน Twitter กันดีกว่านะครับ เรามาดูความเห็นใน Twitter ดีกว่า เรามาดูความเห็นใน Twitter กันก่อน นะครับเพื่อจะได้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การเมืองอีกครั้งหนึ่งว่าคนในประเทศไทยบนโลก Twitter คนรุ่นใหม่ เขามองอย่างไรนะครับเขามองอย่างไร เขามองอย่างไร เขามองอย่างไรนะครับ โอเคผมเริ่มตรงนี้เลยละกัน5นาทีที่แล้วครับ เปิดมติศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเอกฉันท์ ตัดสินเอกฉันท์ยุบพรรคไทยรักษาชาติตัดสิทธิ์10 ปี นะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย นี่ฮะศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านวินิจฉัยคณะ กรรมการ กกต.เสนอให้กกต.เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญ ยุบพรรคไทยรักษาชาติมาตรา 92 มติ 9-0 ครับ มติ 9-0 เลย อ่ะมาดูความเห็นดีกว่าครับ กูท้อแท้มากมองไม่เห็น แสงสว่างเลยพวกผู้ใหญ่ปัญญาอ่อน วงเล็บไทยรักแฮชแท็กไทยรักษาชาติ ยุบละจ้า ยุบละจ้า คุณหอมน้องจอนเผด็จการสุดๆนะฮะ เหมือนบางประเทศที่เลือกตั้งแต่มีแค่พรรคเดียวให้เลือกอันนี้เหมือนการวางกลไก เล่นกลโกงทุกอย่างพรรคไหนมีแนวโน้มได้ที่นั่งสสมากและ มีจุดยืนไม่สืบทอดอำนาจทหารก็ยุบพรรคหมดปปช.จะได้เลือกตั้ง โดยมีทางได้ประชาธิปไตย บทสรุปไทยรักษาชาติก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าผิดตรงไหน แปลกนะอะไรที่ประชาชนร่วมเห็นกันว่าผิด คนตัดสินไม่ผิด อะไรที่เราคิดว่าไม่ผิดผิดซะงั้น โอเคนุกตั้งใจจะเรียนกฎหมายไม่ใช่อยากจะทำงานการเมืองเรียนเพื่อจะรู้เพื่อเอาตัวรอดจากสังคมที่ถูกปกครอง ไทยรัฐครับไทยรัฐนิวส์เลยครับรายชื่อกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติผู้ถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมืองและไม่สามารถจัดตั้งพรรคใหม่ได้อีก10 ปี ยกเว้นนายรุ่งเรืองที่ออกไปก่อนหน้านี้ มีใครบ้างครับที่โดนตัดสิทธิ์ นายฤภพชินวัตรหัวหน้าพรรคก็ต้องโดนด้วย ร้อยโทปรีชาพล นายแพทย์พงศักดิ์ภูสิทธิสกุล นายคณาพจน์โจมฤทธิ์นาย จุลชัยโนนศรีชัย รุ่งเรือง ดร.รุ่งเรืองพิทยา พิทยศิริ นะครับ นางวัสมนเพ็งดิตนายสพงษ์ เกษมสตประเสริฐนางสาวชยิกาวงศ์นภาจันทร์นาย มิติติยภัยรัตน์นายพุทธิชัยวิริยะโรจน์นางสาวอุศนีเหลืองวิจิตรครับรองหัวหน้าพรรค มาดูต่อครับเพื่อไทยอนาคตใหม่